สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง Fc MotoGP นะฮะ กลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้เราเจอกันในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะ MotoGP จะกลับมาอีกครั้งนะครับในอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้าที่ออสตินอเมริกาฮะ ดังนั้นในช่วง สิบสามถึงสิบสี่ วันจากนี้ไปนักแข่งก็ จะได้มีโอกาสพักผ่อนกันเต็มที่นะครับ แต่เรื่องราวเนื้อหาสาระเกี่ยวกับวงการ MotoGP ยังคงมีมาฝากทุกคนนะครับ ความจริงแล้วประเด็นมันจะมีหลายประเด็นนะครับที่เราได้ตามต่อกันในเสร็จสิ้นมิซาโน่ที่อิตาลีไปเมื่อวานอยากจะบอกครับว่าใครที่พลาดน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งฮะ เป็นการต่อสู้กันอย่างสุดมันเร้าใจนะครับระหว่าง Ducati กับ Yamaha แต่ผมจะยกเรื่องราวของทั้งสองทีมเนี่ยมาพูดมาวิเคราะห์ตามหัวข้อคลิปที่จั่วกันมานะครับว่า ผลแพ้ชนะที่เกิดขึ้นเนี่ย มันวิเคราะห์ได้ประมาณไหนบ้างในมุมมองส่วนตัวของผมนะฮะ แต่สำหรับนักแข่งคนอื่นๆทีมอื่นเดี๋ยวจะไล่เลียงไปนะครับเดี๋ยวจะว่ากันไปแต่ละคนแต่ละคนแต่ละวันไปแล้วกันนะครับจะไม่ได้ว่าพูดทีเดียวกันจนจบเนาะวันนี้ยกเรื่องราวให้กับทางฝั่งของแฟ๊ปแล้วก็เป๊คโก้ซึ่งเป็นผู้ชนะนะครับ Ducati ชนะแล้วก็ Yamaha ก็ตามมาอันดับที่สองเนี่ย ทุกคนครับเราจะพูดถึงหัวข้อประเด็นสัก สามสี่ อย่างนะครับที่มันมันไปมีผลกับการที่ทำไม Yamaha ถึง ไม่ชนะหรือทำไม Ducati ถึงชนะเนี่ย ประเด็นแรกขอพูดถึง team order ฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะ น่าจะอาจจะมองมุมต่างว่าเอ๊ะมันมีด้วยเหรอคุณปุ้ยใน MotoGP เนี่ยโอเคถ้าว่ากันไปที่ เอฟ วัน นะฮะ Formula วันเนี่ยอันนี้มีแน่ๆมีชัวร์ๆแต่ในใน MotoGP เนี่ย มันน่าจะทำกันยากนะไอ้ team order เนี่ย แต่มุมมองส่วนตัวของผมนะครับเข้าใจว่ามันทำกันยากแต่มันก็สามารถที่จะที่จะทำได้นะครับอาจจะแบบว่าไม่ได้ว่าทำแบบตรงๆทุกคนนะฮะ ก็คือมันเป็นจังหวะและโอกาสในขณะนั้นที่มี สิ่งที่ทำให้ผมวิเคราะห์ประเด็นนี้ก่อนก็คือทุกคนจำได้ไหมครับว่าตอนแรกของเกมเนี่ย Ducati เนี่ยสามารถที่จะขึ้นมาอยู่หน้า Yamaha ได้ถึงสามคนเลยทีเดียวครับ มีเป๊คโก้นะครับมีแจ็คมิลเลอร์แล้วก็ฮอเฮมาตินอันนี้ผมว่า อันนี้ถือว่ากลยุทธ์ของ Ducati สำเร็จขั้นแรกครับ Yamaha ก็จะเป็นงานยากเพราะว่ามีแค่คนเดียวที่โผล่เข้ามาฮะ แล้วก็พอมาถึงตรงนี้ ประเด็นที่สองก็คือเป๊คโก้เนี่ยสามารถที่จะทำตามตามแผนได้เป๊ะเลยก็คือชิงออกตัวก่อน นะฮะชิงออกตัวก่อน แน่นอนนะครับว่า Ducati เป็นทีมที่ออกตัวดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนักแข่งเองหรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพละกำลังเครื่องยนต์เองเนี่ยอันนี้ถือว่า เป็นสิ่งที่เดากันได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่พลาด เป๊คโก้ไม่พลาดฮะ แล้ว Ducati สองคนก็ไม่พลาดครับขึ้นมา ทีนี้เรามามองที่ว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่า Ducati ไม่พลาดแสดงว่า Yamaha พลาดสิ ผมมองว่าการที่แฟบเนี่ยออกสตาร์ทคันที่สามนะครับแล้วเขาอยู่ใน สาม สี่ ห้า อันดับประมาณนี้เนี่ย ผมก็มองว่าไม่ไม่ใช่สิ่งที่มัน มันจะเซอร์ไพรส์อะไรนะฮะจะต้องบอกว่าอยู่ในมาตรฐานที่ที่ Yamaha ทำได้ความจริงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเลวร้ายกว่านี้เสียด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็อาจจะดีขึ้นมานิดนึงนะฮะ แต่สิ่งที่ที่แฟบพลาดจะบอกว่ามัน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 พลาดนี่ก็คือเขาควรจะออกสตาร์ทให้มันได้ดีกว่านี้แต่เข้าใจว่ามันน่าจะสุดแล้วเพราะว่า Ducati เนี่ยสองคนอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือสองคนตามเป้าเปโก้ขึ้นไปแจ็คมาที่สองแต่ฮอเฮมาตินเนี่ย แม้จะออกออกสตาร์ทหลังแฟบนะครับแต่ด้วยพละกำลังเครื่องยนต์ที่มี สามารถที่จะแบบว่า speed ขึ้นมาได้นะครับในช่วงทางตรง สองสาม ช่วงเนี่ยแล้วก็แซงไปได้ในที่สุด นะฮะ อันนี้คือภัยคุกคามอย่างแรกนะครับที่ Yamaha เจอแล้วเสียเปรียบ ก็คือ พอ เป๊คโก้ออกไปนะครับออกไปนำแล้วชูดออกไปยาวเลยนะฮะ แทบที่แบบว่าไม่แทบจะไม่ผ่อนกันเลยทีเดียวกะว่าคงจะหนีได้เอาแบบว่าสุดๆเท่าไหร่ให้มีในเท่านั้นในตอนแรกครับแผนน่าจะอยู่ประมาณนั้นแล้วก็มันมันก็มีมาตามแผนตรงที่ว่ายังมี Ducati อีกสองคันเนี่ยอยู่กั้นแฟบอยู่ แต่จังหวะและโอกาสของแฟบก็เข้าข้างฮะจะบอกว่าเป็นดวงนั่นแหละก็คือฮอเฮมาตินมาพลาดล้มฮะ ก็คือ ผมจำได้ว่าระหว่างระหว่างแฟบกับมาตินเนี่ยเขาจะผลัดกันขึ้นผลัดกันลงอยู่อยู่หลายช็อตอยู่เหมือนกันนะครับก่อนที่มาตินเนี่ยจะร่วงไปเอง ตรงจุดนี้อาจจะ อาจจะมองว่า Ducati พลาดไหม ผมมองว่าตอนนั้นก็ไม่น่าจะพลาดนะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเป๊คโก้เนี่ยนำไปคือ อันดับหนึ่งเป๊คโก้แล้วก็มาอันดับสามอันดับสี่ สามกับสี่คือแฟบก็จะวิ่งอยู่สามกับสี่นะครับในช่วงนั้นห่างกันเนี่ยประมาณร่วมๆสี่วินาทีฮะ ร่วมๆสี่วินาทีก็คือ เปโก้ก็ทิ้งแจ็คไปเนี่ยประมาณสองปลายๆแล้วในตอนนั้นนะฮะแล้วแจ็คก็มาทิ้งสองคนนี้อยู่ประมาณวินาทีกว่าๆนะครับ ดังนั้นจังหวะและโอกาสมันก็เลยเข้าข้าง Yamaha ก็คือ <laughs> คือฮอเฮมาตินเนี่ยพลาดล้มไป พอพลาดล้มไปทีนี้กลายเป็นว่า หนึ่งวินาทีกว่าๆเนี่ยแฟบก็พยายามไล่แจ็ค step ต่อมาแผนตรงนี้มาปุ๊บก็คือ มันก็จะต้องมาดูที่ว่าแจ็คจะกันได้ขนาดไหน ใช่ไหมครับหลายๆคนอาจจะมองว่าแหมแจ็คเดี๋ยวก็ไปละ น่าจะอยู่ไม่นานหรอก อาจจะดีในช่วงแรกนะครับหลังจากครึ่งหลังของเกมไปน่าจะหลุดไปประมาณนั้นอันนั้นมันก็อาจจะถูกต้องฮะแต่ผมผมมองว่าหน้าที่ของแจ็คที่ทำได้ดีจริงๆก็คือการกันการบล็อกแฟบได้ดีมากฮะ มันดีพอนะครับที่จะทำให้เปโก้เนี่ยไม่กระทบกระเทือนเยอะในตรงนั้น เพราะว่ากว่าที่แฟบจะขึ้น ขึ้นมาอันดับสองได้เนี่ยกินไปไปหลายรอบฮะ จริงอยู่นะครับว่าเราอาจจะมองว่า Yamaha เนี่ยเสียเปรียบเรื่องของเครื่องยนต์ไม่งั้นน่าจะตามได้เร็วขนาดนี้มันมันมันก็ไม่ได้ว่าเสียเปรียบเรื่องของพละกำลังเครื่องยนต์แล้วจะไปเสียเปรียบทั้งเกมนะฮะ เมื่อวานเราได้เห็นแจ็คเนี่ยครับสามารถที่จะหนีหนีแฟบออกไปได้ก็คืออาจจะเป็นในช่วงช่วงของสุดทางตรงสอง สองช่วงใช่ไหมครับที่โผล่ ออกมาห่างได้เนี่ยแต่อย่าลืมนะครับว่ารถที่มันแรงเนี่ยมันก็จะเบรกยากดังนั้นก็แจ็คก็จะมาใช้เวลา ในช่วง sector หนึ่งนะครับได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่กลายเป็น Yamaha ของแฟบนะครับที่ที่สามารถที่จะทำได้ดีอย่างเห็นได้ชัดดังนั้นมันก็จะลดทอนกัน ตรงนี้ ทีนี้ พอขึ้นมาที่แฟบแล้วเนี่ยอพอพอแฟบขึ้นมา ขึ้นมาแซงแจ็คได้แล้วเนี่ย ในกรอบเวลาตอนนั้นผมก็ยังมองว่าน่าจะไล่ยากอยู่ฮะ น่าจะไล่ยากอยู่เพราะว่ามันน่าจะรวมๆสามวิ หรืออาจจะเลยนั้นไปก็ได้นะครับผมผมก็จำตัวเลขแบบกลมๆไม่ได้นะครับน่าจะอยู่ประมาณสองปลายๆทีนี้มามองที่เรื่องของยางนะฮะเรื่องของยางเว้ยมันไปไปมีผลอะไรไหมเมื่อวานนี้ setting เนี่ยทุกคนแทบจะเอายางหน้านี่เป็น hard เหมือนกันหมดแหละฮะแต่ยางหลังเนี่ยฝั่ง Ducati เขาจะเลือก soft แล้วก็ฝั่ง Yamaha เขาจะเลือก medium บางคนอาจจะมองว่าแม้ระหว่าง soft กับ medium เนี่ยแทบจะไม่ต่างอะไรเลยกับ Ducati คือ Ducati เขาแรงแล้วเอายางไหนไปก็ได้นะฮะ จริงๆในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่า Ducati เขาเป็นทีมที่ไปได้ดีกับยาง soft ครับ แล้วเขา ไม่ค่อยมีปัญหาการกินยางสักเท่าไหร่เมื่อเอายาง soft ลงไปซึ่งมันตรงกันข้ามกับ Yamaha ครับ Yamaha จะมีปัญหาก็คือ มันจะมีสองอย่างก็คือหนึ่งกินยางกับสองคือ grip ยางไม่มี grip ยางไม่มีมันมันก็ มันก็เป็นผลมาจากอาการกินยางนั่นแหละฮะก็คือยางมันจะหมดเร็ว นะครับดังนั้นผมผมก็มองว่าการที่เลือก เลือก Yamaha เลือก medium มานี่ก็ถูกต้องแล้วก็ Ducati เลือกเลือก soft มานี่ก็ถูกต้อง นะในส่วนของตรงตรงนั้นแล้วก็ กลยุทธ์ที่ผมเล่าให้ฟังในช่วงต้นคลิปเนี่ยก็คือโอเคละ สองคนของ Ducati ในกันทั้งทีมหลักทีมรองกันได้ดีแล้วเป๊คโก้พยายามเร่ง speed เต็มที่จะสังเกตดูว่า fastest lap จะมาจากเป๊คโก้ฮะในช่วงแรกวิ่งคนเดียวโดดๆแล้ววิ่งเร็วมากก็คือมีเท่าไหร่เนี่ยใส่ให้เต็มนะครับเพราะว่า ถ้ารู้ว่าสมมุติว่าในช่วง ท้ายๆเกมเนี่ยแล้วกันกันไม่อยู่นะกันแฟบไม่อยู่จริงๆเนี่ยแต่ณตอนนั้นก็คือเป๊คโก้ก็ยัง ยังยังอาจจะไม่รู้นะว่าจะต้องกันใครกันแน่แต่ถ้าโดยรวมก็คือหนึ่งนั้นก็ต้องเป็นเป็นแฟบแหละเป็นเป็นคู่แข่งสำคัญที่สุดเพราะว่าแย่งแชมป์โลกกันอยู่นะฮะอาจจะเป็นการมาเก็ตคู่แข่งในสนามเก่าหรือจะเป็นเป็นกันซูซูกิเนี่ยแต่แฟบก็น่าจะเป็นคนแรกที่จะต้องกันใช่ไหมครับเพราะว่าคะแนนมันมันเบียดบี้กันมา เป๊คโก้ก็จะต้องใช้โอกาสตรงนี้ฉกฉวยไปให้ได้เร็วที่สุดซึ่งเขาก็ทำได้ดีครับแต่ อย่าลืมนะครับว่ายาง soft ก็คือยาง soft ฮะต่อให้ผมบอกว่า Ducati จะไปได้ดีกับยาง soft แค่ไหนก็ตามเนี่ย ในช่วงท้ายๆเกมเนี่ย pace race มันก็ไม่ได้ว่านิ่งมากครับแล้วกลายเป็นว่าแฟบเนี่ยทำได้ดีกว่านะฮะจากส่วนต่างเกือบเกือบสามวินาทีแล้วก็แฟบไล่ขึ้นมาเหลือแค่ ศูนย์จุดสาม ครับ ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ก็คือระยะหวังผลที่จะแซงได้ แต่ก็ต้องเข้าใจใน moment นั้นนะฮะว่าแฟบก็ทำได้ดีที่สุดแค่ตรงนั้นเพราะว่าโอกาสที่จะไล่มันมีน้อยจำนวนรอบมันไม่พอ นะฮะ มันอาจจะมีคำที่แบบว่า คนนั้นคนนี้ เอฟ ซี ของ Yamaha เอฟ ซี ของแฟบอาจจะบอกว่าแหมนะถ้าจะเหลืออีกสักรอบนึงนะสองรอบนะสามรอบถ้าจะเหลือ ผมก็มองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะฮะก็คือเราสามารถพูดได้กับทุกคนนั่นแหละ ในวันที่เป๊คโก้ชนะ มาร์คเนี่ยเราก็จะพูดว่าแหมนะถ้าจะเหลือสักสองรอบเนี่ยมาร์คอาจจะทำได้ดีกว่านี้นะเอ้ยประมาณนั้นหรือว่า ในวันที่ คู่ไหนก็แล้วแต่นะครับที่ battle กันเนี่ยแล้ว มันตัดสินกันเร็วไปก็คือแบบโอ้โหถ้าขึ้นมาเร็วกว่านี้เนี่ยอาจจะทันผมเข้าใจนะครับว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งผิดที่จะสามารถที่จะวิจารณ์กันด้วยประโยคด้วย moment ประมาณนี้นะฮะแฟบก็ก็เช่นกันนะครับแต่ที่เขาขึ้นมาได้ไม่ทันมันก็เพราะว่าไปเจอแผนของ Ducati ก็ต้องยอมรับว่า Ducati ก็เหนียวครับใครจะว่าแจ็คมิลเลอร์แหมไม่ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวเท่าไหร่เลยนะอะไรประมาณนี้อุตส่าห์ขึ้นมาหัวแถวทำไมอันดับร่วงเนี่ยไอ้ตรงนั้นก็ตกไปแต่แต่หน้าที่การกันการบล็อกเนี่ยผมว่าเขาสุดๆนะครับผมว่าเขาแฟร์ดีดีนะนิสัยด้วยนิสัยของแจ็คเนี่ยนะฮะกับการที่จะกันให้เพื่อนร่วมทีมซึ่งเป็นคนที่ลุ้นแชมป์โลกมากที่สุดไม่ใช่ตัวเขาฮะ ดังนั้นหน้าที่ของ teammate ที่ดีก็จะต้องกันผมว่าเป็นใครก็ต้องทำฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยอยู่ในอันดับที่หวังจะได้แชมป์โลกอยู่แล้วเนี่ย หน้าที่ของแจ็คมิลเลอร์ผมว่า เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทีนี้ เรามามองว่าแฟบขึ้นไม่ได้เนี่ยเพราะว่าพลาดเองอันนี้มันก็ถูกต้องในส่วนหนึ่งเหมือนกันครับเพราะว่าแฟบก็น่าจะเข้าใจว่าเป๊คโก้ได้ขึ้นมาในแบบนี้แล้วเขาจะต้องต่อสู้กับ Ducati ถึงสามคนเนี่ยเขาก็ต้องขับไปคิดไปนะครับว่าจะขึ้นได้เมื่อไหร่ยังไงกันแน่ ซึ่งมันก็น่าเสียดายตรงที่ว่าไปขึ้นช้าไปหน่อย ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่า ยาง soft ของแจ็คเองก็ยังสดอยู่นะครับในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะยังเหนียวอยู่อาจจะยังแบบว่าไหลลึกไหลอะไรเนี่ยแทบที่จะไม่มีจังหวะให้พลาดสักเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อเกมมันผ่านพ้นไปได้เลยครึ่งทางแล้วเนี่ยโอเคแจ็คก็ไม่ไหวด้วยสภาพของยางด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็เลยทำให้เปิดช่องโหว่ให้แฟบแซง นั่นเองนะฮะนั่นนั่นก็คือมันเป็น จุดเปลี่ยนอยู่จุดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ทำไมผมถึงมองว่า team order จะเป็นเพราะว่าตั้งใจไม่ตั้งใจไงแล้วแต่แต่แต่ moment มันฟ้องให้ให้เราคิดในในในตามนั้นนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วนะ ถ้าผมสมมติว่าคิดขำๆนะสมมติว่าผมเป็นคนที่วางเกมให้ Ducati เนี่ยผมก็จะต้องวางแบบนี้ครับผมก็วางแบบว่ายังไงซะก็ต้องกันเป๊คโก้ให้ได้แหละเป็นใครก็แล้วแต่นะครับใน Ducati ที่เหลือเนี่ยจะต้องกันเต็มที่ นะแล้วจังหวะและโอกาสมันมันก็ดีงามจริงๆตรงที่ว่าโอเคเขาทำไม่พลาดเขาออกตัวไม่พลาดนะครับแต่กลายเป็นแฟบที่ไม่ใช่ว่าแฟบออกตัวไม่ดีฮะ คือต้องบอกว่าแฟบเนี่ยออกตัวในมาตรฐานที่ตัวเองทำได้แต่ถ้าบังเอิญว่าแฟบออกตัวได้ดีหมายความว่าอยู่ๆแล้วพุ่งขึ้นมาประกบเป๊คโก้เนี่ย ผมว่าจะเป็นงานยากนะฮะ ผมยังมองนะครับว่า ถ้าเกิดว่าในเมื่อวานนี้เนี่ยแฟ๊ปสามารถที่จะมาตีคู่เป๊คโก้ได้ในช่วงแรกนะครับหรือไม่ก็อาจจะตามกันมานะครับใครจะขึ้นนำก่อนไม่รู้แต่โดยที่ไม่ต้องมีใครมาคั่นกลางฮะ ก็คืออาจจะเป็นเป๊คโก้นำมาแล้วก็แฟ๊ปตามมาคันที่สองเนี่ย ผมว่าสถานการณ์มันน่าจะหวาดเสียวกับ Ducati ได้มากกว่านี้นะครับ คือเข้าใจนะครับว่าบางคนอาจจะมองว่าโอ้โหรถ Yamaha จะเอาอะไรไปสู้นะฮะในในทางตรงที่มันมีสองช่วงนะครับแล้วก็ top speed ที่มันกินกันมาตั้งเยอะคำว่าตั้งเยอะนี่ประมาณห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับถ้าเราไปดูใน ตัวเลขเวลานะครับที่ขึ้นมาในหน้าจอเนี่ยเราจะได้เห็นว่าแจ็คมิลเลอร์สามารถกดไปสองร้อยเก้าสิบเนี่ยไม่ใช่สองร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเนี่ยสบายนะครับในขณะที่แฟ๊ปจะกดมาอยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดนะครับในในทางตรงตรงนั้นกดมาแต่แจ็คเองแต่เป๊คโก้เองเนี่ยก็เร็วได้แค่ในช่วงนั้นแหละฮะเพราะว่าก็ต้องมาเสียเวลากับการเบรกการอะไรอยู่อย่างนั้นผมว่าการยืนระยะยาวๆเนี่ยมันไม่เป็นผลดีนะกับการที่จะมา battle กันแบบว่าตัวต่อตัวกับ Yamaha นะครับมันก็เลยรูปเกมมันออกมาตามนี้เนี่ยผมว่ามัน เป็นไปตามที่ Ducati เขาต้องการที่จะให้เป็นไปแล้วนะครับอีกอย่างก็คือ Yamaha เนี่ยผมว่าจุดแข็งของแฟ๊ปเนี่ยก็คือ การที่เขาสามารถที่จะเบรกได้ดีครับ ก็แน่นอนนะครับว่ามันจะต้องเบรกให้มันหนักขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่า top speed มันมันขึ้นมาช้ากว่า Ducati นะฮะดังนั้นจะต้องปล่อยให้มันไหลไปยาวๆแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการเบรกหนักยกลึกทำนองนั้นแหละนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าสภาพดินฟ้าอากาศในวันนี้นะครับมัน มันค่อนข้างเป็นใจกับ Yamaha นะฮะผมผมมองว่าถ้าเกิดฝนตกมาในเกมก็น่าจะไม่ใช่รูปแบบนี้ครับทุกคน แต่มันมันออกมาในในในรูปแบบนี้มันมันมันเข้าทาง Yamaha แต่ก็เข้าทาง Ducati อยู่เช่นกันเพราะว่าอะไรเพราะว่า Ducati เองถ้าเกิดว่าร้อนเกินไป ผมก็มองว่าก็น่าจะพอที่จะ ที่จะทำให้ Yamaha น่าจะตีตื้นกว่านี้ได้อยู่นะครับดูจากการซ้อมกันอะไรแล้วเนี่ยแต่นี่มันมันโชคดีตรงที่มันเป็นอากาศแบบครึ้มจะตกแหลก็ไม่ตกนะครับแต่สรุปก็คือไม่ตกแล้วยังยัง สามารถที่จะให้เลือกยาง hard นะครับยางแข็งเนี่ยไว้ที่ล้อหน้ากันได้ ผมก็เลยมองว่าจุดนี้ก็หักลบกบกันไปนะครับได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละฉากคนละตอนกันไปเลยออกมาในรูปแบบนี้นะครับ จริงๆต้องต้องบอกว่าการแก้เกมของ Ducati แล้วก็การวางแผนกลยุทธ์ทุกสิ่งอย่างเนี่ยถือว่าสำคัญและจำเป็นฮะเพราะว่าเขาหวังมากนะครับกับแชมป์โลก ทุกคนต้องเข้าใจคนที่มีส่วนในการพัฒนาตัวรถนะครับอย่างจีจี้ดารินยานะฮะกุนซือหนวดงามของทีมเนี่ย จีจี้อยู่ใน Ducati มาตั้งแต่ยุคโดวิโซโซนะครับคือเข้ามาพร้อมๆกันแหละ นะครับทั้งจีจี้ทั้งจีจี้ก็ออกจากอาพิเลียมานะครับในในตอนนั้นแล้วก็ทั้งบอสใหญ่อย่างเปาโลเซเวติเนี่ยก็เข้ามาพร้อมกันนะครับดีมทีมทีมนี้เนี่ย เข้ามาทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็รวมทั้งนักขับอิตาลีน้องใหม่ล่าสุดอย่างโดวิโซโซในตอนนั้นด้วยนะครับแล้วก็มีอังเดรียเอียนโนเน่เนี่ย ก็กล่าวว่าจะปั้นอิตาลีโมเดลนะครับให้มันประสบความสำเร็จแล้วเขามาทำได้หมายถึงว่ามีโอกาสลุ้นจริงๆเนี่ยสองพันสิบเจ็ดอันนี้ได้ชิงดำสนามสุดท้ายนะครับที่บาเลนเซียด้วย โดวิโซโซนะครับลุ้นกันโอ้มันหยดเลยนะตอนนั้น แล้วก็พลาดไปนะฮะเสียเหลี่ยมเสียลายให้กับทางทางมาร์ค มาเกซของ Honda ไป ปี สองพันสิบแปด เอาใหม่ สองพันสิบเก้า เอาใหม่นะครับแม้ว่า สิบแปด กับ สิบเก้า นี่มันอาจจะ อาจจะไม่ได้ว่าคู่ขี้สูสีเหมือน สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่มันก็ถือว่าเป็นรองแชมป์สามปีติดกัน จนในปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีที่แล้วเนี่ย แทนที่ว่า Ducati เนี่ยจะประสบความสำเร็จที่สุดเพราะว่ามาร์ค มาเกซเจ็บ นะครับกลายเป็นว่าปีแล้วเนี่ยโดโดวิโซโซไม่ไม่อาจจะทานซูซูกิไม่อาจจะทาน Yamaha ได้นะฮะ เอาง่ายๆว่าแทบจะไม่มีสิทธิ์ได้ลุ้นแชมป์โลกเลยอาจจะมีได้ลุ้นอยู่แค่ moment สั้นๆนะครับแค่ประมาณสองสนามเท่านั้นเอง หลังจากนั้นมาก็พลาดเองบ้างแล้วก็เจอ คนนั้นคนนี้สวนเข้าไปแบบไม่น่าจะเป็นนะครับ สุดท้ายก็เลยจะต้องโบกมือ bye bye กันอันนั้นจีจี้เขาก็เต็มที่แล้วนะครับ ทีนี้ก็เลยเอาเอาใหม่ละโละใหม่นะครับดึงเอานักแข่งรุ่น รุ่นใหม่ขึ้นมาโละรุ่นเก่าให้หมด ก็หนึ่งคนนั้นก็คือสายเลือดอิตาลีเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือเปโก้บันยาย่าคนนี้แหละนะ แล้วก็แจ็คมิลเลอร์อีกคนหนึ่งแล้วทั้งคู่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับเพราะว่าคว้าชัยชนะด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ผลงานผมก็มองว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้อยู่แต่ในส่วนของเปโก้เนี่ยอาจจะไปพลาดพลั้งในช่วงหลายๆสนามนะครับที่แบบว่าหลุดไปเองล้มไปเองอะไรประมาณนั้นน่ะก็เลยทำให้ มาตีตื้นได้ยากหน่อยในตอนนี้ดังนั้นถ้าเกิดว่า Ducati จะไม่ได้แชมป์โลกในปีนี้เนี่ยโอ้โหผมว่าเขาน่าจะเป็นกุนซือที่ เจ็บช้ำน้ำใจแบบเจ็บปวดใจสุดๆนะฮะเพราะว่ามันเฉียดไปเฉียดมาตลอด <laughs> น่าเห็นใจไหมฮะน่าเห็นใจอยู่พอสมควรก็คือประสบความสำเร็จกับรุ่นกลางนะครับประสบความสำเร็จกับ World Superbike นะครับแต่ใน MotoGP เนี่ยไม่ไม่เคยประสบความสำเร็จแม้แต่ครั้งเดียวทำได้แค่เฉียดไปเต็มที่สุดในปี สองพันสิบเจ็ด เท่านั้นเอง ดังนั้นปีนี้ก็ถือว่ามันจะเป็น moment เหมือนในปี สองพันสิบเจ็ด หรือเปล่าฮะก็คืออาจจะได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นพอให้แบบว่า สี่สิบแปด แต้มกับอีก สี่ สนามกับอีกร้อยคะแนนที่เหลืออยู่นะตอนนี้เนี่ย ทำให้แบบว่า ทำให้แบบว่าโอกาสที่มันจะจะเป็นไปได้เนี่ยมันก็จะอาจจะมีดูดูดูมีมีสูงขึ้นกว่า สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า อยู่เพราะว่าจะกลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับหลังจากเสร็จสิ้นที่อเมริกา นะกลับมาที่นี่ดังนั้นคนที่ชนะที่นี่อย่างเปโก้เนี่ยก็แน่นอนย่อมได้เปรียบใช่ไหมครับย่อมได้เปรียบจะได้เปรียบเพราะว่าเสียงเชียร์เพราะว่ากลยุทธ์เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเคยชนะไปแล้วไงฮะอ้าว เอฟ ซี ค่ายแดงมาลุ้นกันหน่อยครับว่าจีจี้จะไปถึงฝันไหมในคราวนี้กับส่วนต่าง สี่สิบแปด แต้มที่เหลืออยู่อีก สี่ สนามนะครับหรือ เอฟ ซี ของ Yamaha นะครับแฟบจะปิดบัญชีสนามไหน อ่านะครับ เพราะว่าในตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นต่ออยู่นะฮะแต่มันยังไม่ขาดไง ยังไม่ขาด อันนี้จะฉลองชัยสนามไหนกันแน่ใช่ไหมครับหรือว่าจะต้องลุ้นยาวกันไปถึงปิดท้ายชิงดำที่บาเลนเซียสเปนเลยหรือเปล่านะทุกคนโอเคครับขาดตกบกพร่องประการไหนอย่างไรนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เอฟ ซี ของ Yamaha มีอะไรจะเพิ่มจะเสริมเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือ เอฟ ซี ของ Ducati เอ้ยพี่ปุ้ยไม่น่าจะใช่แบบนั้นนะผมว่าน่าจะแบบนี้แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับถือว่าไม่มีถูกไม่มีผิดเราอยู่ในบรรยากาศของเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับรักใครเชียร์ใครทุกคนได้สิทธิ์กันเต็มที่ตรงนั้นแน่นอนนะฮะ สำหรับคนที่ได้รางวัลนะครับพวงกุญแจสามท่านผมยังไม่มีจังหวะได้โทรไปหาเลยรอสักนิดนึงนะครับรอเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรกลับไปนะโอเคครับวันนี้ลากันไปก่อนรักษาสุขภาพกันด้วยเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ